สวัสดีครับ พี่หนอม TAXBugnoms ครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะพาไปดูโปรแกรม RDPrep เวอร์ชันล่าสุดณตอนนี้ครับว่าใช้ยังไงแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับระบบ New E-Filing แบบไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดาวน์โหลดโปรแกรม RDPrep กันก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าจอ E-Filing ของกรมสรรพากรเลย ตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้าจอเนี่ยเขาก็มี pop-up เด้งขึ้นมาบอกว่าสำหรับพบปัญหาที่เป็นการอัปโหลดไฟล์ที่มีข้อผิดพลาดนะครับ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม RDPrep เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง สำหรับใครใช้เวอร์ชันเก่านะครับ ตอนนี้อันดับแรกต้องแก้ก็คือมาดาวน์โหลดโปรแกรมใหม่ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดาวน์โหลดกันนะครับ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ ก็ติ๊กตามขั้นตอนของโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นใช้โปรแกรมกันเลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรม RDPrep ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอ pop-up เด้งมาเนาะ มีเรื่องของดาวน์โหลดใบแนบ ภพสามสิบกับพทสี่สิบเนี่ยเขาจะให้เริ่มดาวน์โหลดตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้อ่าเราก็มาดูตรงแนะนำการใช้งานกันก่อน แต่สำหรับใครทำตามคลิปนี้นะครับ ก็คลิกที่เริ่มต้นใช้งานกันได้เลยครับ อธิบายสั้นๆนะครับสำหรับโปรแกรม RDPrep คือโปรแกรมอะไรนะครับ ก็เป็นโปรแกรมจัดเตรียมข้อมูลเพื่อการยื่นแบบ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆอ่ะมันคือการเอาโปรแกรมใบแนบทั้งหมดมารวมเป็นโปรแกรมใหม่ แล้วก็ใช้โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวในการบันทึกข้อมูลแบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีแบบมากมายให้เราใช้ ณ ปัจจุบันมีของใบแนบเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ห้า สามเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับ สำหรับคนที่มีโปรแกรมเก่านะครับ แนะนำก่อนนะครับ ให้คีย์ข้อมูลในโปรแกรมใบแนบเก่าให้เสร็จก่อน เช่นนี่คือเดือนกันยาถูกไหมครับ เราก็ต้องคีย์รายการของเดือนกันยาให้เสร็จในโปรแกรมเก่าแล้วค่อยเซฟเป็นไฟล์เดิม หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยใช้โปรแกรม RDPrep เนี่ยบันทึกข้อมูลแบบใหม่ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้โปรแกรมของเดือนแปด เวลาแปลงข้อมูลด้วย RDPrep เนี่ยมันจะไปยื่นไม่ได้ ดังนั้นอันดับแรกเอาข้อมูลปัจจุบันคีย์ด้วยระบบเก่าก่อน หรือว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจอ่ะสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คีย์ข้อมูลใหม่เข้าไปได้เลย ตอนนี้ทางเลือกนะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกมากกว่า ผมจะทำแบบที่แปลงจากโปรแกรมใบแนบเก่าขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรมพงดหนึ่งที่เป็นใบแนบเก่าเนี่ยคีย์ข้อมูลทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการเซฟเป็นไฟล์ text dot txt ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะแปลงไฟล์ตรงนี้นะครับมาใช้กับโปรแกรม RDPrep นะครับ มาดูกันต่อครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดโปรแกรม RDPrep ขึ้นมานะครับ เลือกตรงบันทึกข้อมูลแบบ แล้วก็เลือกแบบที่เมื่อกี้เราเลือกนะครับ นั่นคือพงดหนึ่งให้เรากดตรงปุ่ม สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนำเข้าข้อมูลจากโปรแกรมเก่าครับ ก็ให้ไปเลือกไฟล์ตรงที่เราจัดเก็บของเดือนที่แล้วไว้นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ตรงไฟล์นี้ พอเลือกไฟล์เสร็จนะครับ มันก็จะมีการเอาข้อมูลเข้ามานะครับ เราก็กดปุ่มแปลงไฟล์ข้อมูลครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ เมื่อแปลงไฟล์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเอาไฟล์ที่แปลงเนี่ยไปอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์กรมสรรพากรเพื่อยื่นแบบภงดหนึ่งดูครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่หน้าจอ E-Filing ของบริษัทที่เราจะยื่นแบบแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ไปอัปโหลดไฟล์ที่เมื่อกี้เราแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว กดปุ่มเลือกไฟล์ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เมื่อกี้เราแปลงไว้นะครับ เป็น .rdx นะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่านำเข้าไฟล์ข้อมูลครับ ตรงนี้จะมี pop-up เด้งขึ้นมาบอกว่าให้ระบุสาขานะครับที่ต้องการยื่นแบบ ถ้าเราจดภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็คลิกเลือกตรงภาษีมูลค่าเพิ่มสาขาที่ศูนย์ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครต้องการยื่นข้อมูลสาขาอื่นเนี่ยต้องไปสร้างไฟล์ใหม่จาก RDPrep ดังนั้นบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีไฟล์แนบที่เป็นระบบเก่าของสำนักงานใหญ่เนี่ยจะง่ายหน่อยก็คือใช้ไฟล์จากระบบเก่าแล้วแปลงเข้ามา แล้วก็มาอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์กรมสรรพากรได้เลย แต่ถ้าเกิดใครมีไฟล์สาขาหรือข้อมูลอื่นเนี่ยต้องไปสร้างไฟล์จาก RDPrep ใหม่ ตามที่เขาบอกนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เมื่อเราเลือกสาขาเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะขึ้นมารายละเอียดการยื่นแบบนะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆ เราก็กดปุ่มยืนยันการนำเข้าตรงนี้ครับ เสร็จแล้วจะปรากฏหน้าจอตรงนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ เราก็เช็ครายการก่อนว่าข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดมันถูกต้องนะฮะ เป็นการยื่นแบบนำส่งภาษีนะครับ ต้องจ่ายเมื่อไหร่ เมื่อเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ใบแนบครับ ตรงนี้ ให้เซฟเก็บใบแนบไว้เลยเนาะ แล้วก็เราสามารถพิมพ์แบบตรงนี้ได้เลยครับ เช็คข้อมูลในใบแนบข้อมูลแบบถ้าเกิดเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกตรงนี้ครับ ตกลงยื่นแบบ จะมีหน้าจอแบบขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ใครอยากพิมพ์ก็พิมพ์ได้อีกรอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถูกต้องแล้ว แล้วก็มีแบบอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถยืนยันการยื่นแบบตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อยื่นเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีข้อความของกรมสรรพากรขึ้นมานะครับว่าได้ยื่นแบบเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องดูต่อนะครับก็คือเราจะจ่ายเงินเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดเราต้องการจ่ายเงินเลยเราก็คลิกตรงนี้ครับชำระภาษีได้เลยนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการจ่ายเงินตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ต้องการชำระภาษีอ่า เราจะต้องการชำระรวมเนี่ยตรงนี้ก็สามารถไปยื่นแบบอื่นๆได้ก่อนนะครับก็คลิกตรงนี้ไปยื่นแบบ พอกลับมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับเราสามารถกลับไปดูแบบที่เรายื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผลการยื่นแบบ ตอนนี้ผมยื่นไปละสองแบบมีภงดหนึ่งกับภงดห้าสามหรือว่าเราจะชำระภาษีเลยเนี่ยเราก็สามารถเลือกกดตรงนี้ครับชำระภาษีได้เลย เอาละครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับโปรแกรม RDPrep นะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมว่าน่าจะสะดวกสำหรับใครหลายคนที่มีโปรแกรมใบแนบเก่าสำหรับคนที่มีโปรแกรมใบแนบเก่านะครับสามารถใช้ข้อมูลแบบเดิมได้โดยการที่เลือกเซฟเป็นไฟล์ text แล้วก็มาแปลงมาเป็นไฟล์ .rdx ตามแบบของ RDPrep แล้วก็อัปโหลดขึ้นเว็บไซต์กรมสรรพากรตามตัวอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากไปยุ่งกับโปรแกรมเก่าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องกลับมาทำก็คือว่าเราต้องกลับมาที่หน้าโปรแกรมนี้ แล้วก็มานั่ง key in ภงดหนึ่งตรงนี้ใหม่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนยังไงนะครับ ในช่วงเปลี่ยนแปลงมันน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเน้นไว้ก็คือว่าเมื่อมีโปรแกรมใหม่มาแล้ว อีกไม่นานโปรแกรมเก่าน่าจะหายไป ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดใครสามารถบันทึกข้อมูลพวกนี้ไว้ล่วงหน้าได้ ผมคิดว่าลองบันทึกไว้ดูดีกว่า น่าจะช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไว้ทำคลิปสอนเรื่องนี้ให้อีกทีแล้วกันครับ ตอนนี้เอาแค่ว่าเราสามารถแปลงไฟล์จากอันเก่ามายื่นอันใหม่ได้โดยไม่มีปัญหาแล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ มากๆเลยนะครับ ก็คือการที่เราต้องอัปเดตโปรแกรม RDPrep เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะแปลงไม่ได้ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการแปลงไฟล์จากโปรแกรมใบแนบเก่ามาเป็นโปรแกรมใหม่ แล้วก็ต้องการยื่นภาษีสำหรับเดือนกันยายนปี หกสี่ นี้นะครับ สุดท้ายครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ